สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันจันทร์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้าน 60 ตารางวา ที่หมู่บ้านชื่นสุขบ้านฉางนะคะ ก็วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ ค่ารังวัดสอบเขตนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะเคยมีความกังวลว่าค่ารังวัดมันจะแพงหรือเปล่า มันจะขึ้นกับอะไรบ้าง อยากจะรังวัดสอบเขตบ้าง อยากจะแบ่งที่ดินบ้าง หรืออยากจะลองตรวจสอบเขตที่ดินบ้างแบบนี้ค่ะ ก็เลยจะมีบางทีก็จะอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ บางทีจะประเมินอาจจะแบบ เตรียมเงินเตรียมอะไรไว้ไม่พอค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในวันในการรังวัดสอบเขตให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งระยะเวลาคร่าวๆให้ทุกคนได้รู้รายละเอียดกันนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่มีแนวโน้มที่จะทำการรังวัดสอบเขต หรือมีโอกาสที่อยากจะทำการรังวัดสอบเขตนะคะ ก็จะได้รู้คร่าวๆเอาไว้ หรือจะได้เตรียมเงินเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งในการรังวัดสอบเขตนะคะ เวลาที่เราจะไป เอกสารที่จะไปยื่นที่สำนักงานที่ดินก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็ตัวโฉนดตัวจริงไปยื่นที่สำนักงานที่ดินเนาะซึ่งเวลาเราไปยื่นนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะถามว่าเราจะสอบเขตอย่างเดียว สอบเขตหมายความว่าตรวจสอบระยะแนวแปลงนะคะ หรือเราจะแบ่งที่ดิน หรือ แบ่งแปลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอะค่ะ เอกสารก็คือเหมือนกัน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้พอเขาลงบันทึกในแผนกเอกสารแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะให้เราขึ้นไปที่ แผนกรังวัด ไปที่แผนกรังวัดเพื่ออะไรคะ เพื่อจะได้กำหนดวันที่เจ้าหน้าที่จะออกไปสำรวจพื้นที่หน้างานนะคะ ซึ่งการที่วันที่เราไปยื่นเอกสารเนี่ยค่ะ จะยังไม่ใช่วันที่เจ้าหน้าที่จะออกไปวัดหน้างานนะคะ ซึ่งวันที่เจ้าหน้าที่จะออกไปวัดหน้างาน หมายความว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของแผนกรังวัดอะค่ะออกไปตรวจสอบแนวหมุดที่ดิน แนวแปลงที่ดิน พร้อมทั้งไปตรวจสอบพื้นที่ข้างเคียง และก็ให้เพื่อนบ้านนะคะมาเซ็นรับทราบตัวหลักเขตของเราด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ พอเราขึ้นไปที่แผนกรังวัดนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือกำหนดวันที่เจ้าหน้าที่รังวัดจะมา อาจจะ สมมุติวันนี้วันที่ 5 กุมภาใช่ไหมคะ เร็วที่สุดก็น่าจะประมาณไม่เกิน 1 เดือน เราก็จะได้คิวในการรังวัดนะคะ แต่ว่าช้ากว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางพื้นที่ก็อาจจะ 60 วัน บางพื้นที่ก็ 45 วันแล้วแต่ค่ะ หลังจากนั้นเขากำหนดวันให้เรา เขาก็จะให้เอกสารใบนี้กับเรามานะคะ ซึ่งเอกสารใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวหลักฐานในการยื่นรังวัดสอบเขตนะคะ ตัวเอกสารตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังว่าในรายละเอียดของใบนี้มันมีอะไรบ้าง ในใบนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นแบบนี้มันจะแยกออกเป็น2ส่วนนะคะ2ส่วนที่นี่เป็นแบบนี้แบ่งครึ่งกันมาเลยค่ะ ส่วนแรกคือฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของโฉนดที่ดินของเราโฉนดที่ดินของเราว่าโฉนดที่ดินของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนเจ้าของที่เป็นใครชื่ออะไรโฉนดที่ดินเลขที่อะไรเนื้อที่เท่าไหร่อยู่หมู่ไหนแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของรายละเอียดของที่ดินเราละค่ะ แล้วก็จะมีสำคัญเลยก็คือเขาก็จะมีกำหนดในด้านล่างแบบนี้ว่า นัดวันที่เจ้าหน้าที่รังวัดอะค่ะจะออกไปสอบเขตจะออกไปวัดหน้างานวันไหน ตรงนี้ต้องสำคัญมากนะคะ ตรงนี้สำคัญเจ้าของที่ต้องไปเองเนาะถ้าสมมุติเจ้าของที่ไม่ไปเองก็ต้องมอบอำนาจให้คนที่ พอจะเข้าใจพื้นที่เรานะคะ สมมุติว่าตัวเราเองเป็นเจ้าของที่แต่เราไม่สะดวก เราต้องให้ญาติหรือต้องให้เพื่อนหรือให้ใครก็ได้ มอบอำนาจได้นะคะ ในการที่จะไปดูเจ้าหน้าที่ค่ะ แต่สำคัญเลย คนที่เรามอบอำนาจให้จะต้องรู้ว่าหมุดอยู่ตรงไหน หมุดของเราอยู่บริเวณไหนมันอย่างน้อยๆคือมันเคยอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบริเวณแถวนี้แหละอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีเกิดข้อพิพาทระหว่างเพื่อนบ้าน คนที่มอบอำนาจคนที่เรามอบอำนาจให้ต้องสามารถชี้แจงได้ระดับหนึ่งเนาะนี่ก็เป็นเรื่องของ วันที่เจ้าหน้าที่ไปสอบเขตตรงนี้นะคะ เพราะบางทีแล้วพื้นที่มันไม่อำนวยแบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่อาจจะถามเราก็ได้แบบนี้เนาะหรือบางทีอะค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่าเขาก็จะถามเราก่อนว่าพื้นที่ที่จะไปรังวัดอะค่ะมันรกหรือเปล่า มันเป็นพื้นที่แบบไหน มันมีน้ำขัง มันมีต้นไม้ มันมีหลุม มีบ่ออะไรไหม เขาก็จะถามเราก่อนเนาะเพื่อที่เขาจะได้เตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อม แต่โอเคจริงๆอะเจ้าหน้าที่เขาก็มีอุปกรณ์พร้อมอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเราบอกลักษณะพื้นที่จริงเข้าไปอะค่ะเขาก็จะได้เตรียมพร้อมได้ดีขึ้น แล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะคะ อันนี้คือส่วนแรกนะคะ ส่วนแรกก็เป็นส่วนของที่ดินนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของค่าใช้จ่าย ส่วนของค่าใช้จ่ายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ เหมือนกันคำว่าเหมือนกันหมายความว่า คำว่าเหมือนกันหมายความว่าจะมีอันแรกเลยคือเป็นค่าธรรมเนียม ซึ่งอาจจะเป็นค่าธรรมเนียมของราชการเนาะก็อยู่ในหลักสิบหรือบางทีก็หลักร้อยนิดๆประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือว่าเขาเรียกว่าเป็น ค่าหลักเขตที่ดิน ค่าหลักเขตที่ดินตรงนี้คืออะไรเอ่ย คือจำนวนหมุดที่ดินในโฉนด สมมุติว่าในโฉนดเราเนี่ยแน่นอนแหละอย่างน้อยๆมันต้องมีประมาณ4หมุดใช่ไหมคะ หมุด4หลักก็คือ4มุมของแปลงที่ดิน ก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ หลักละ อันนี้4หลักอยู่ที่60บาท ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้เราก็ไม่มั่นใจว่าแต่ละหลักเนี่ยตายหลักตายตัวหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้ก็คือยิ่งหลักหมุดเยอะเราก็จะจ่ายเยอะนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่2 ส่วนที่3ที่จะจ่ายมาก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในการเหมาจ่าย อาจจะเป็นเรื่องของค่าเอกสาร ค่าจดหมายในการแจ้ง พื้นที่ของเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ200 บาทสำหรับอันนี้เราไปยื่นรังวัดสอบเขตที่บ้านเพตำบลบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายตรงนี้อยู่ที่200เป็นในเรื่องของค่าส่งเอกสารต่างๆเนาะแล้วก็ถัดมาค่าป่วยการเจ้าหน้าที่ผู้ปกครองท้องถิ่น อันนี้รู้ไหมคะคือค่าอะไรค่าลายเซ็นที่จะมีผู้ใหญ่บ้านในมุมในผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลหมู่ของที่ดินที่สังกัดอยู่อะค่ะก็จะมีลายเซ็นตรงนั้นซึ่งมันเป็นส่วนของราชการนะคะที่เขาจ่ายให้เนาะถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ส่วนสำคัญที่จะทำให้ค่ารังวัดสอบเขตของเรามันถูกหรือมันแพงมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะค่าพาหนะและค่าจ้างคนงานตรงนี้ก็คือเป็นส่วนสำคัญเลยบางพื้นที่ที่ดินบางแปลงที่มีระยะห่างมีระยะไกลกว่าสำนักงานที่ดินมากๆอย่างเช่นอาจจะเป็น 20-30 กิโลหรือ50 กิโลแบบนี้ค่ะค่าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้ ค่าใช้จ่ายเรามากขึ้นด้วยแต่ไม่ใช่อันเดียวที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายมันมากขึ้นนะคะค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายการแบ่งรังวัดสอบเขตมันมากก็คือจำนวนเนื้อที่จำนวนพื้นที่ในโฉนดนะคะว่ามันแปลงเล็กหรือมันแปลงใหญ่ และจำนวนที่เราแบ่งมันมากหรือมันน้อยตรงนั้นก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการรังวัดนะคะ มันแปรไปตามตรงนั้นคือมันจะมากขึ้นถ้าจริงๆแปลงเล็กมันจะถูกไหมอาจจะไม่เสมอไปถ้าแปลงเล็กมีจำนวนหมุดเยอะแล้วอยู่ไกลแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายแพงด้วยเช่นเดียวกันนะดังนั้นนะคะ เราไม่สามารถประเมินไว้ล่วงหน้าได้จนกว่าว่าจะลองไปที่ยื่นที่สำนักงานที่ดินก่อนแต่ให้เรารู้ไว้ว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้างเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายสุดท้าย ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายสุดท้ายสุดท้ายเขาก็จะรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาให้เราแล้วก็เขียนไว้ว่าเป็นค่ามัดจำ ตรงนี้แหละค่ะค่ามัดจำตรงนี้ค่ะในวันที่เราไปยื่นรังวัดสอบเขตเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้จะออกมาเลยทันที จะกำหนดให้เราเลยทันทีว่ายอดรวมเราเท่าไหร่สมมุติว่าในกรณีที่เราเห็นค่าใช้จ่ายแล้วเราอาจจะแบบ รู้สึกว่าเราคงเตรียมเงินไม่พอเราสามารถยกเลิกได้เลยนะคะ แต่ ถ้าเราไม่ยกเลิกเราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินในวันนั้นก็ได้เพราะว่าในใบนี้ค่ะเป็นใบที่ระบุค่าใช้จ่ายว่าทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็เป็นใบที่ระบุวันที่เราจะ ไปที่เจ้าหน้าที่เขาจะไปดูหน้างาน ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปดูหน้างานนะคะประมาณ1เดือนแล้วค่อยไปจ่ายก็ได้นะคะนี่คือข้อดีของการรังวัดสอบเขตนะคะทางส่วนสำนักงานที่ดินเขาก็จะมีส่วนยืดหยุ่นให้กับเจ้าของที่ด้วยเหมือนกันไม่ได้หมายความว่าเราไปยื่นปุ๊บเราจะจ่ายเงินเลยไม่ใช่ค่ะเราสามารถที่จะเห็นค่าใช้จ่ายก่อนแล้วเราค่อยมารวบรวมเงินหรือเราอาจจะไปหารเฉลี่ยกับเพื่อนบ้านอะไรต่างๆก็ว่ากันไปค่ะตรงนี้มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ระบุที่ชัดเจนว่าการรังวัดสอบเขตณที่ดินแปลงที่เราไปยื่นนะคะมันเท่าไหร่นะคะก็นี่แหละค่ะตรงนี้ก็จะบอกชัดเจนซึ่งรายละเอียดตรงนี้นอกจากจะบอกค่าใช้จ่ายชัดเจนแล้วยังบอกด้วยว่าเจ้าหน้าที่รังวัดของเราเป็นใครที่จะออกไปดูหน้างานนะคะเราสามารถประสานงานกับเขาล่วงหน้าได้เราสามารถคุยรายละเอียดกับเขาล่วงหน้าได้ก่อนที่เขาจะไปนะคะนี่ก็คือเป็นข้อดี ของใบ ใบจองการรังวัดสอบเขตตรงนี้นะคะ ซึ่งแต่ละท่านที่ มีความกังวลนะคะ อยากจะบอกว่า ต้องลองไปยื่นดูสักครั้งนะคะ เราจะเห็นรายละเอียด พอเราเห็นรายละเอียดเราก็จะได้มา บริหารจัดการพื้นที่ของเราได้ค่ะว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมันคุ้มกับที่เราจ่ายไปไหมอย่างน้อยๆนะคะ ถ้าสมมุติเราซื้อที่ดินมาหนึ่งแปลงแล้วเราไม่เคยไปดูแลเลยอะค่ะ แล้วเราไปเดินดูก็ไม่รู้ว่าหมุดของเราอยู่ที่ไหน การรังวัดสอบเขตก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามั่นใจว่าที่ดินของเรายังอยู่เท่าเดิม หรือหากมีอะไรขาดตกบกพร่องไปเช่นหลักหมุดหาย เช่นเพื่อนบ้านมาล้ำเขตเราอะค่ะ เราก็จะได้เห็นได้นะคะทำครั้งเดียวก็อยู่ได้เป็นยาวๆไปเลยค่ะ นี่ก็คือจริงก็อยากจะให้ทำบ่อยๆนะคะ คือคำว่าบ่อยๆหมายความว่าตรวจสอบอยู่เรื่อยๆเนาะ ถ้ายิ่งที่ดินเราเป็นที่ดินว่างเปล่าอะค่ะ ก็ต้องทำอยู่ตลอด ถ้าเราไม่อยากทำตลอด พอเราได้หลักหมุดแล้ว เราก็ต้องหาเสาเขตอันใหญ่ๆอะค่ะ มาลงไว้เลยค่ะ จะได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของ รายละเอียดในการรังวัดสอบเขตที่เราเอามาแชร์ให้ฟังนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายของสำนักงานที่ดินนะคะ เวลาที่เราไปจ่าย เขาก็จะให้ใบเสร็จแบบนี้มา เป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องนะคะ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะเข้าสู่ระบบราชการเข้าสู่ ของกรมที่ดินไปนะคะ ค่าใช้จ่ายนี้เนาะ คราวนี้ในตรงนี้นะคะ เราก็อยากจะมีทริคนิดนึงนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบ สำหรับท่านไหนเนาะที่อาจบางท่านอาจจะเคยทำมาแล้วแหละแต่อย่างตัวเรนูก็จะทำอยู่บ่อยๆบ่อยๆความว่าบ่อยๆหมายความว่ามันเป็นส่วนหนึ่งให้เราทำงานได้สะดวกค่ะเพราะว่าตัวเรนูเองอ่ะก็จะชอบแบบไม่ใช่หลักๆแล้วเนี่ยเราซื้อที่ดินมาแบ่งขายถูกไหมคะ พอมาแบ่งขายปุ๊บเนี่ยการแบ่งที่ดินอ่ะเราก็ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่เขาอ่ะช่วยในการที่จะทำรูปแปลงทำระยะแปลงการแบ่งถนนเราจะได้รู้ว่าเราอ่ะจะต้องเสียพื้นที่ไปเท่าไหร่หากเราแบ่งถนน7เมตร8เมตรพื้นที่ที่เราเสียไปกับถนนเราจะต้องเสียไปกี่ตารางวาอะไรแบบนี้ค่ะ วิธีง่ายๆก็คือเราพอเราไปยื่นรังวัดสอบเขตแล้วเนี่ย เราเห็นเบอร์โทรของเจ้าหน้าที่ตรงนี้ที่เขาระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนไหนที่จะมาวัดหน้างานเขาก็จะมีทั้งชื่อและเบอร์โทรค่ะเราก็จะเอาชื่อและเบอร์โทรตรงนั้นนะคะมาคุยกับเขาให้เขาไปดูให้ก่อนเวลาอันควรได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็คือหรือบางทีเขาอาจจะดูจาก ขนาดโฉนดจริงแล้วก็วัดระยะให้กับเรา แล้วก็เราก็สามารถแบบให้เขาช่วยเราวางแบบวางแผนวางผังแปลงได้ด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่หนูทำแล้วคือท่านอื่นอาจจะมีวิธีอื่นอาจจะใช้รังวัดเอกชนนะคะแต่ว่าตัวหนูก็ว่าการใช้เจ้าหน้าที่ของ อันนี้ค่ะ หมายถึงใช้แบบนอกเวลานะคะนอกเวลาก็มันก็จะเป็นการง่ายสำหรับเราเนาะเผื่อมีการแก้ไข เผื่อเราเกิดแบบว่าเราอาจจะ มีการปรับเปลี่ยนต่างๆพอวันรังวัดจริงอ่ะเราจะได้ให้เขาได้ทำได้เลยแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่เราสามารถทำได้นะคะแต่อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยที่ไม่ได้อยู่ในใบเสร็จนี้นะคะนี่ก็คือเป็น นิดๆหน่อยๆที่เราเอามาแชร์กันเนาะว่าที่ทำแบบไหนเวลาทำไมเราถึงได้ผังแปลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้วิธีนี้ค่ะก็ให้เจ้าหน้าที่นี่ค่ะทำให้เนาะก็ไม่รู้ว่าถูกหรือว่าผิดนะคะแต่ว่าต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันแล้วกันนะคะเป็นวิธีที่เราพึ่งเขาเขาพึ่งเราแบบนี้ค่ะก็เป็นการ ร่วมด้วยช่วยกันประมาณนี้นี่ก็คือเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการรังวัดสอบเขตนะคะจะมีประมาณนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่เคยถามมาว่าค่ารังวัดอยู่ที่เท่าไหร่แพงไหมแบบนี้ค่ะเราจะตอบให้เป็นตัวเลขไม่ได้นะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับระยะทางที่ดินของเราขึ้นอยู่กับจำนวนหมุดในแปลงที่ดินของเรานะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายในพื้นที่ของเราด้วยว่าพื้นที่ของเราเนี่ยรกร้างว่างเปล่าหรือว่าเป็นพื้นที่เรียบเป็นพื้นที่ที่ถมแล้วเป็นพื้นที่ที่สะอาดแล้วแบบนี้ค่ะแบบนั้นมันก็จะทำให้มันก็มีผลกับราคา ที่เจ้าหน้าที่ ราคาของการรังวัดสอบเขตด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ แจ้งวันนี้ก็มาแจ้งมาชี้แจงให้ทุกคนได้รับทราบนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในใบนี้ค่ะเวลาที่เราไปยื่นนะคะสมมติเราเจอค่าใช้จ่ายที่แพงอ่ะเราสามารถมาตัดสินใจก่อนได้ก่อนที่จะไปจ่ายเงินเนาะถ้าสมมติเราไม่ได้จ่ายเงินก่อนวันที่เขานัดอะค่ะใบนี้ก็ถือว่าเป็นโมฆะหรือจบไปเลยเขาก็จะแบบ เขาก็ไม่มาหาเราเราก็เท่ากับว่าใบนี้ถูกยกเลิกไปโดยปริยายแต่ถ้าจะให้ดีก็คือถ้าเราเจอค่าใช้จ่ายแล้วเราดูวันที่เขากำหนดให้เราแล้วเราไม่โอเคหรือเราไม่อยากทำเราก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยก็ดีค่ะว่าเราไม่ทำแล้วนะคะอย่าให้เขาต้อง เสียวันตรงนี้มากับเราเลยเขาจะได้เอาคิวที่ให้เราอะค่ะไปให้กับ ท่านอื่นๆอีกทีนึงนะคะจะเป็นการดีกว่าเนาะ ประมาณนี้ค่ะในเรื่องของค่าใช้จ่ายในวันรังวัดสอบเขตนะคะอีกเรื่องนึงค่ะสมมุติว่าในวันที่เจ้าหน้าที่เขากำหนดมาให้เรานะคะ เราดูแล้วว่าตารางเราไม่โอเคอาจจะแบบไม่สะดวกสมมตินะคะไม่สะดวกหรืออาจจะแบบอยู่ไกลมาไม่ได้มาไม่ทันแบบนี้ค่ะเราสามารถขอเลื่อนออกไปนะคะเลื่อนออกไปในที่นี้หมายความว่า ขยับออกไปอีกสมมติ เขากำหนดเป็นวันที่5มีนาใช่ไหมคะเราอาจจะขอกำหนดเป็น10มีนาได้ไหม11มีนาได้ไหมแบบนี้ค่ะนี่ก็คือการขยับเลื่อนออกไปเนาะมันจะเป็นการ ยืดหยุ่นสำหรับตัวเราเองค่ะแต่ว่า ก่อนจะกำหนดอะไรก็ดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าเมื่อเจ้าหน้าที่กำหนดแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตรงเวลาแล้วก็ตรงวันนะคะจะไม่มีการเลื่อนแล้วเนาะนี่ก็เป็นเรื่องของ การรังวัดสอบเขตนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเวลาที่เราไปรังวัดสอบเขตก็หวังไว้ว่าวันนี้ที่เราเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังค่ะจะเป็นประโยชน์ ให้ได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นใน การเผื่อค่าใช้จ่ายเอาไว้นะคะแต่ว่าจะมากจะน้อยก็อย่างที่บอกนะคะมันขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างเนาะแต่ทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละแต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมันเป็นผลดีกับเจ้าของที่อยู่แล้วนะคะว่าพอเราได้ทำการรังวัดสอบเขตไปแล้วอย่างน้อยๆค่ะ มันจะมีบันทึกอยู่ในกิจกรรมของเราที่แนบอยู่กับเอกสารโฉนดที่ถูกเก็บไว้ที่สำนักงานที่ดินนะคะ เวลาที่เกิดข้อพิพาทหรือเกิดแบบกรณีว่าเอ๊ะ พื้นที่ของเราสมมติเดนเคยเจอนะคะ เคยเจอว่าลูกค้าซื้อที่ดินแล้วเขาแบบเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าที่ดินตรงเนี้ยมันเนื้อที่ตรงตามที่ระบุในโฉนด เราก็สามารถอ้างได้เลยค่ะว่าอ๋ออันนี้ค่ะเราเพิ่งสอบเขตไปเมื่อเดือนนั้นเดือนนี้เพิ่งสอบเขตไปเมื่อปีที่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เราสามารถอ้างได้ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มความมั่นใจให้กับเนื้อที่ในที่ดินของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ในสำหรับการรังวัดสอบเขตเนาะก็ท่านไหนที่ยังไม่เคยทำหรือยังไม่เคยวัดเลยก็ลองดูนะคะ มันเป็นผลดีค่ะไม่มีผลเสียเลยนะคะ แม้ว่าเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเพิ่มความมั่นใจให้กับเรา แล้วก็ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าที่จะมาซื้อที่ดินกับเราด้วยนะคะ เป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยค่ะที่เราทำมาไว้นะคะ ก็นี่แหละค่ะในเรื่องของรังวัดสอบเขตเนาะ ลองเอาไปปรับดูนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในหัวข้อถัดไป ในหัวข้อถัดๆไปเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินค่ะ เราจะเอาเรื่องไหนมาแชร์ให้ฟังนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ